ตัวนี้แม่ดาราครับ
ครับ
แม่ดารา
แม่เพชรดาราครับ
ครับเพชรดารา
เราก่อเพิ่นเป็นไดครับ
เพิ่นเป็นควายของนายกจรัญอยู่พิษณุโลกครับ
ครับ
ไปขอแบ่งปันเพิ่นมาก็เคย ได้ออกคลิป เทือสองเทืออยู่แต่ว่าก็FC
ครับ
เพิ่นก็ว่าผอ.เปิดให้แน่เปิดให้แน่เพิ่นก็พยายามบังคับไป
ครับ แม่ที่สองครับใหญ่พออัปเดตแนะนำเนาะ แม่นี่ซื้อยังก่อนนะครับพ่อครับ
เพชรแพรว่าครับ
น้องเพชรแพรวา ตัวนี้เพิ่นเคยเข้าสนามมาพอเป็นไงครับผลงานครับ
เขาคือกันครับเขามา5-6 สนามแล้วครับ
ครับผม
ก็ติด1 ใน 5ติด1 ใน 3ตลอด
ครับ
แต่ว่าหันบ่ซ้ำแพ้ว่านี่ติด1 ใน 3ตั้งแต่ก็ล่องแชมป์ตัวนี้ก็เคยล่องแชมป์อยู่
ครับ ครับผม
ผม
เพิ่นซื้อน้องยังครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้น้องน้ำเพชรครับ
น้องน้ำเพชรครับผมเล่าก่อเพิ่นครับ
ครับผม เราก่อลูกเบิ่มพันล้านครับพอเพิ่นเบิ่มพันล้าน
ครับสวัสดี FC ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะที่รับชมทุกช่องทางนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องทาง YouTube นะครับ Facebook Fanpage หรือว่าช่องทาง TikTok นะครับ คลิปนี้บ่าวโทนอยู่ที่ศุภโชคฟาร์มควายงามนะครับอยู่ที่บ้านทรายมูล ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้อนี้พาพี่น้อง FC เฮามาอัปเดตพ่อพันธุ์และก็ อัปเดตสุดยอดแม่พันธุ์ควายงามนะครับของ พ่อยวงนะครับจุดนี้ก็เป็นฟาร์มใหม่นะครับซึ่งบ่าวโทน มาเทื่อแรกนะครับจุดนี้นะครับตอนนี้ก็ กำลังที่จะแล้วเสร็จประมาณ 90% แล้ว นะครับแต่ว่ารูปแบบฟาร์มนี้ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่ง จุดเด่นก็ เฮ็ดรูปแบบฟาร์มด้วยไม้นะครับเป็นไม้บ้านไม้เสาเก่า นะครับแอมโดยสังกะสีด้านหลังนะครับถือว่าได้มาตรฐานนะครับอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวช่วงที่ฟาร์มเสร็จนะครับเดี๋ยวบ่าวโทนจะพาพี่น้องเข้ามาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวประเทศนี้ขออนุญาตมาทักทายครับ พ่อยวงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ ฟาร์มพ่อสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ ครับผมทักทายพี่น้อง FC นะครับพ่อครับ
ครับผมพ่อยวงครับ ตู้จันโต นะครับบ้านไส้มูลตำบลวันจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามพอดี เดินทางมาทางโซนบ้านดุงเฮาอำเภอบ้านม่วงพอดีจะกลับบ้านไปเยี่ยมแม่
ครับ
นะครับก็เลยขออนุญาต คุณพ่อมาอัปเดต พอดีเห็นรูปแบบฟาร์มใหม่ครับก็เลย <laughs> มื้อนี้ก็ได้อัปเดตไปเลยในโต
ครับผม
นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งสมาชิกในฟาร์มมาพร้อมครับควายงามตัวนี้ก็ ควาย เคลื่อนย้ายมาอยู่ฟาร์มใหม่แล้ว4ตัวเนาะพ่อเนาะ
สี่ตัวครับ
กำลังติดจะทยอยเข้ามาในฟาร์มใหม่ สมาชิกทั้งหมดจักตัวครับตอนนี้ครับ
เกือบ30ครับ
โอ้30ตัว
จักที่พ่อบ่พ่อฟาร์มกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆยัง อีกบ่โดนนะครับอีกบ่โดน
ครับ คอนเซปต์ฟาร์มเฮาครับพ่อรูปแบบเฮาเนี่ยครับเฮาเฮ็ดเป็นคอนเซปต์ใดครับ
เน้นเป็นธรรมชาติครับแต่ว่าบังเอิญไม่บ่พอมันก็ได้มีเหล็กมาเสริมแน่ก็เลยบ่เป็นธรรมชาติปานใด
ครับผม ครับ
แต่ก็ถือว่ามันอยู่ใกล้ทาง
ครับผม
ให้มันเข้าออกสบายง่ายแน่
ครับ
ป้องกันอัคคีภัยอหย่างน้ำหลายๆอย่างน้ำครับ
นี่ครับ รูปแบบฟาร์มครับ เน้นไม้ไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่ามองเบิ่งแล้วมีเสน่ห์นะครับ เบิ่งแล้วบ่เบื่อนะครับรูปแบบไม้
ที่ทำการกับยังบ่ทันแล้วขึ้นพร้อมกันแต่ว่าทั้งพุ่นบ่ทันแล้วอยู่
ครับผม ทั้งนั้นก็จะเป็นบ้าน <laughs> นะครับยังขึ้นบนแล้วหลังหนึงเสร็จแล้วนะครับขึ้นหลังที่สองนะครับคาดว่าแล้วเสร็จนี่ก็จะประมาณช่วงนะครับพ่อ
น่าจะสงกรานต์น่าจะแล้วบัดทุกอย่างทั้งบ้านทั้งนั่น
สงกรานต์เนาะ ครับจังใดก็ช่วงเสร็จแล้วก็เปิดฟาร์มอัปเดตเป็นทางการ 100% ค่อยอัปเดตให้พี่น้องรับชมครับพ่อได้ก็ขออนุญาตมาเยี่ยมมายามอีกรอบหนึงครับเอามาเท่านี้พ่อมื้อนี้ก็มีโชว์แม่พันธุ์เฮาอัปเดตครับพี่น้องก็โทรมาสอบถามอยากให้มาอัปเดตนะครับเดี๋ยวอัปเดตเพิ่นครับเพิ่นชื่อหยังครับแม่นี่ครับ
ครับผม อ๋อตัวนี้แม่ดาราครับ
ครับ
แม่ดารา
แม่เพชรดาราครับ
ครับเพชรดารา
เราก่อเพิ่นเป็นไดครับ
เพิ่นเป็นควายของนายกจรัญอยู่พิษณุโลกครับ
ครับ
ไปขอแบ่งปันเพิ่นมาก็เคยได้ออกคลิปเทือสองเทืออยู่แต่ว่าก็FC
ครับ
เพิ่นก็ว่าผอ.เปิดให้แน่เปิดให้แน่เพิ่นก็พยายามบังคับไปเปิดผมก็ว่าถ้วยที่จงไว้ที่จงไว้เพิ่นก็บ่ฟัง
ครับ ครับ
<laughs> เอาผมก็เลยว่าเอาเปิดก็เปิด <laughs> ครับผมประกอบ
มื้อนี้ก็มีโอกาสก็คือเปิด ชมพร้อมกันเลยนะพ่อเนาะทั่วประเทศเลย FC
ครับประกอบกับบ่าวโทนมายาม
ครับผมพอดีประจวบพอดีเลยประจวบเหมาะพอดีเลยมื้อนี้บังคับให้คุณพ่อเปิดเลยนะครับ
ก็เลยถือโอกาส กินข้าวซุ่มกันครับ อายุนี่ชน3 ปีพอดีครับ
ชน3ปีพอดีนะครับ
ใส่ฝ้าประท่านไว้แล้วครับ
โอ้ตอนนี้
ยังบ่ทันตรวจครับผ่านแล้วรอบแรกแล้ว
สถานะทองใส่กับฝ่าประธาน
ครับผม
นะครับรอบพันรอบส้นสูงรายไปไหนกันนะพอส้นสูง
150 กว่าแล้วครับ
150กว่านะครับไปที่นี่ผลงานในสนามเพิ่นครับ
ไปได้ล่องแชมป์อยู่ห้วยแถลงครับ
ครับ
โคราช
โอ้
ส่วนสุรินทร์ได้ที่3ส่วนเพิ่นไปมานี่5-6 จังหวัดแล้วครับ
ครับ
เพชรดารานี่ก็ติด1 ใน 3ตลอดอยู่
โอ้ถือว่าดี
นะครับเพิ่นมาแห้งอยู่
ดีกีก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับเป็นควายงามครับพี่น้องครับควายงามตามอุดมดัชนีเลยนะครับล่าสุดนี้ได้รองแชมป์อยู่ที่ห้วยแถลงนะพอเนาะ
ครับผม
ครับถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลย
ขอนแก่นเมื่อกี้ก็ว่าจะไปอยู่หันย่านเพิ่นมีทองกับย่านเพิ่นหลุดเพิ่นหยังไป
นะครับ ครับผม บัดเทื่อนี่ความงามจุดเด่นลักษณะเด่นที่พ่อมักเพิ่นครับ
เป็นควายที่อยู่ง่ายกินง่ายครับลำโตใหญ่ขาใหญ่ ทุกอย่างใหญ่เบิดลงตัวครับควายตัวนี้บ่สูงเตียวเวว นะครับเป็นสมบูรณ์เบิดทุกอย่าง
ครับ
เขาเอิ้นว่าควายสมุทรนั่นแหละครับ บ่ว่าหน้าตาบ่ว่าขาบ่ว่าเอิกบักพร้าวทุกอย่าง ก็ดูดีเบิดครับ ส่วน
ถือว่ามัก
ว่าที่เป็นแม่บอกนี่ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์พอสมควรครับ
ครับผม
มันเป็นได้เบิดทุกอย่างควายแม่นี่
สมส่วนสมมุติลำตัวเพิ่นดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
สมมุติครับท้ายหนาท้ายลึกลำหางหางยาวครับ
ครับ
หน้าสวยครับแล้วก็เอิกบักพร้าวใหญ่ ทั้งกีบเล็บทั้งแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับสมส่วนเลยนะครับ โอ้ยงามแฮงครับพ่อ ครับงามแฮงเลย เนี่ยครับ มุมกว้างครับ ตอนนี้เห็นว่าพี่น้องกับ FC หลายท่านหลายคนมาจีบไปแล้ว
ครับ กะโทรมา <laughs> ทุกมือครับ <laughs> ครับ
ช่วงนั้นกับพ่อก็ ยังบ่เปิดใจนะพ่อเนาะช่วงนั้น ครับแต่ว่ามื้อ
ก็
นี้มีโอกาส ให้พ่อเปิดแบงค์เลยมื้อนี้ นะครับเพื่อพี่น้อง อยากได้นำไปพัฒนาหรือว่า ไปย่างสนามนะครับ
ครับผม
ก็ยินดีที่จะเปิดแบงค์ให้พี่น้องเฮา นะครับ
ไผได้ไปก็บ่ผิดหวังครับควายตัวนี้บ่ผิดหวังเลยล่ะ
บ่ผิดหวัง ครับผม
หนึ่งลำตัวมันให้โครงสร้างมันดี
ครับ
มันอุ้มท้องกะอุ้มท้องบ่มี ย่อนมีย่านครับหลังก็สิตรงคือเก่าเพราะว่าโครงสร้างมันดี
ทีนี้พ่อ เปิดแบงค์นี่พ่อจะบอกราคาพี่น้องเฮาผ่านสื่อได้เลยบ่ครับพ่อครับ
บ่หลังไม่มันบ่เอาเลยเห็นบ่
เอาเลยครับพี่น้องหลายคนก็ เทื่ออยู่ทางไกลบ่สะดวกโทรมาก็
ก็มีผู้โทรมาหลายเด้ครับเพิ่นก็ขอแต่มีผู้มาให้เรา2
ครับ
โลครึ่งนั่นแหมครับ
2 โลครึ่งครับพ่อ
หันบ่ทันได้รับปากเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าคันแม่น มานั่งกินข้าวเช้าเฮือนนำกันก็บ่แน่ครับ
ครับ
มัน ฮักแพงกันมาคุยกันเบิ่งครับ
ครับ
เกิดราคาไปกันได้นิดๆหน่อยๆก็ต่อกันก็
ครับผม
อาจจะ
ต่อได้เนาะพ่อเนาะครับ
ให้กันได้ ครับผม
ได้กับพี่น้อง
25 มีผู้โทรมาแล้วครับตลอดเลย25นี่
ครับผม
2 โลครึ่งครับ
ครับ จั่งใดก็มาต่อรองกับคุณพ่อเอาได้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
ก็ให้เน้นมาเบิ่งมาชมตัวจริง นะครับมื้อนี้ก็ได้อัปเดตผ่านช่องบ่าวโทนแล้ว นะครับ ตอนนี้ <laughs> ดีกรีได้รองแชมป์เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ถือว่าการันตีด้วยรองแชมป์เพิ่นนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ครับ โอ้อนาคตไกลแห้งครับแม่เนี่ยครับ งามครับ
มาไว้ครับความสูงก็มาไว้ตอนไปหัน
ถือว่า
ชน150นึงครับไปห้วยแถลงเดี๋ยวนี้มัน152แล้วครับ
ครับผม 52แล้ว
มาไว้ดี
ครับถือว่าความสูงก็ไปได้อีกนะพ่อเนาะ
โอ้ยได้อีกไกลครับ
ไปได้อีกเลยครับ5-6 ปีพุ่นละครับพี่น้องครับ
ไปได้ไกลเลย
นะครับรอลุ้นรอผลงานในท้องเพิ่นพร้อมนะครับ เอาทีนี้ก็ หลังจากที่ชม น้องเพชรดารา
เพชรดาราครับ
ครับแม่เนี่ยครับพี่น้องครับน้องเพชรดารา ครับเดี๋ยวรอชมอีกตัวต่อไปนะครับ อีกตัวนั้นก็บ่ธรรมดาเด็ดคือกัน
ครับ
น้องเพชรแพรวานะครับเดี๋ยวตามมาชมครับ เอาครับพี่น้องครับเบอร์ที่นี้ครับอัปเดต แม่พันธุ์ควายงามครับควายเงินล้านของ ศุภโชคฟาร์มครับแม่ที่2ครับได้พออัปเดตแนะนำเนาะ แม่นี่ซื้อยังก่อนนะครับพ่อครับ
เพชรแพรว่าครับ
น้องเพชรแพรวา ครับเราก่อเพิ่นครับพ่อครับ
ไว้ งามคู
เราก่อเพิ่นอีกรอบนึงนะครับ
เราก่อกับมาจากหมองเดียวกันครับ
ครับ
แต่คนละแม่อยู่ฟาร์มของ นายกจรัญอยู่พิษณุโลกคือกันไปขอเพิ่นมาได้ปีนึงพอดีครับเลี้ยงอยู่นี่
ครับ ครับผม พ่อเพิ่นนี่ซื้อหยังครับพ่อเพิ่น
พอเพิ่นเจ้าเพิ่มครับ
เจ้าเพิ่มครับสาย
บ่เป็นเพิ่มโชคนะเพิ่ม
เจ้าเพิ่มเป็นเราอุทัยว่าเถาะอายุ
แมนครับ
ของท่านนายกจรัญ
แต่ว่าทรงลูกนี่ เด็ดขาดเลยครับเจ้าเพิ่มนะ
ครับ แม่ กับเราอุทัยนะครับพ่อเนาะ
แมน
ครับผมอายุเพิ่นตอนนี้ครับ
ชน3 ปีพอดีครับ
ชน3 ปีพอดี อายุไล่ๆกันกับเพชรดารานะพ่อ
แมนครับ
ครับ
มาน้ำกันเลยลงรถน้ำกันแปวน้ำกัน
ครับ ส่วนสูงครับ
150 กว่าแล้วครับ
150คือ150บวก51 52หน่อยนะพ่อ
ครับผม 152แล้วครับ
ครับ
ซ้ำกันเลย
โอ้
ตอนไปห้วยแถลงหันยัง
งามแฮง
ชน150อยู่
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ จุดเด่นครับพ่อลักษณะเด่นของ น้อง
ตัวนี้จะยาวกว่าครับตัวยาวกว่าเพชรดาราครับ
เพชรแพรวา ครับ ครับ
ยาวบานนี้ก็ขาดี หางดี
ครับผม
ทุกส่วน แข็งแรงบัดครับควายตัวนี้มันอุ้มท้องไปก็บ่มีปัญหาเรื่องนั่นมันเป็นควายที่มัน
ครับ
โครงสร้างดีกระดูกดี กินเก่งครับ กินเก่งแล้วก็หู้เชื่อง
เก่ง นิสัยหูเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หูเชื่องครับพี่น้องครับ
เลี้ยงง่าย หักว่ามันลูกครับหัก
ครับผม
แพงเพิ่นนั่นโทรมาตลอดซุ่มเพิ่นหักเพิ่นแพงกันก็ดี
ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งมุมกว้างครับ โอ้ลำตัวยาวนะพ่อเนาะตัวนี้
ครับผม
ยาวคือพ่อว่าเลยครับ ลำตัวยาวครับ ตัวนี้เพิ่นเคยเข้าสนามมาพ่อเป็นไงครับผลงานครับ
เขาคือกันครับเขามา5-6 สนามแล้วครับ
ครับผม
ก็ติด1 ใน 5ติด1 ใน 3ตลอด
ครับ
แต่ว่าหันบ่ซ้ำแพ้ว่านี่ติด1 ใน 3ตั้งแต่ก็ล่องแชมป์ตัวนี้ก็เคยล่องแชมป์อยู่
ครับ ครับผม โอ้
เวลาเข้าไปแกบ่นิ่งปานใดข้อเสียมัน
ครับ
แกบ่นิ่งมันก็เลยเฮ็ดให้กรรมการอันนั้น
หักคะแนนหรือว่าเป็นหัวข้อหนึ่งที่กรรมการหักคะแนนนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ความหูความเชื่องความนิ่ง นะครับควายเฮาต้องได้ฝึกสมาธิ
ฝึกบ่ทันได้
นะครับแต่ว่าเพิ่นผ่านสนามมา หลายสนามแล้วก็ ตอนนี้ หูเชื่องครับนิ่งแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ครับเบิ่งลำโต ครับหน้าเอิกใหญ่และกว้างครับ
ครับ
ความงาม ครับพ่อความงามแล้วก็เนี่ยครับหลังเพิ่น กว้างดีครับแบนดีครับพี่น้องครับ ทีนี้พี่น้องก็โทรมาจีบหลายแล้วพอเนาะ
จีบหลายครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ลังเทื่
พ่อก็ยังห่วงอยู่
อคือเรียนโตแท้เพิ่นว่าโอ้ยมันก็แพงเนาะว่าซั่นดอกมันมีหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บังคับให้เปิดนั่นล่ะ
ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาฮอดฟาร์มเฮาแล้วก็ ขอโทษก็ขออนุญาตให้คุณพ่อเปิดราคาไปเลย แจ้งพี่น้อง FC เฮาเลยครับพ่อเนาะมื้อนี้
ครับผม
<laughs> พร้อมกันเลยครับ
ที่แรกก็ว่าอย่าว่าหลังไมค์หั่นล่ะอย่าอายเพิ่น
ครับ ครับผม
<laughs> ก็ มีผู้มาให้ล่ะครับ2 โลครึ่งคือกัน
2 โลครึ่งคือกัน
2 โลครึ่งคือกัน
ครับ
กับแม่นั่น ก็ใส่ไม้ใส่อันนั้นฟ้าประทานไว้คือกัน
ครับผม อ๋อ
ผู้ขันมามักแล้วก็ตัวท่องเอาเลย
ครับ
จังมาคุยกัน
ผ่านรอบยังครับพ่อจัก
รอบนึงแล้วครับใส่พร้อมกันเลยรอบสองนี่ก็วันที่
รอบแล้วนะ รอบนึงแล้วเนาะ ครับผม
17 18นี่ครับ
ครับพ่อ
17 18
ผสมกับฟ้าประธานนะครับของ
กับภาวนาครับอยากให้ผ่าน
เสียบิ๊กบอระบือนะครับ นะครับพี่น้อง งามครับตัวนี้ครับ นำไปพัฒนาหรือว่าย่างสนาม ครับ เป็นแม่เข้าแม่รักแม่บอกบ่ผิดหวังครับ ลักษณะควายงามและก็ลักษณะที่ควาย อนาคตที่จะจ่ายลูกนะครับเพราะว่าเพิ่นได้ ลึกได้กว้างได้ยาวครับ งามแห่งหลาย นะครับ ได้ก็พี่น้องสนใจก็มาเบิ่งมาชมตัวจริงก็พอเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่ที่บ้านไส้โมนครับตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ครับ
นะครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกก็ค่อยโทรหาคุณพ่อได้ นะครับ เดี๋ยวพอย่างจูงโชว์เจ้าบาทนะครับโอ้นิ่งแห้งหลายเพิ่นบ่ย่างเลยตอนนี้
ครับผม มันตื่นบ่าวโทนบ่
<laughs> ครับผมเบิ่งครับพี่น้องครับ
ผมกับเพิ่งมาแต่งานพอดีมากกันแล้วมาพ่อบ่าวโทนกันเลยเส้นนี้เลย
ครับ มาแบบบ่ได้นัดหมายเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้
ครับผม
ครับพอดีมาเยี่ยมมายามแม่ทางสกลนครอำเภอบ้านม่วง นะครับเลยแวะมาเล่นกับคุณพ่อนะครับพ่อยวง นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผมพ่อ ขอบคุณครับไปเที่นี่เบิ่งสมาชิก อีก2ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็น แม่สาวครับควายแม่สาวซึ่ง มีลักษณะเด่น ควายงามครับพี่น้องครับหางยาวแห้งหลาย แล้วก็จะอัปเดต พ่อพันธุ์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็พี่น้องเฮาก็ให้ความสนใจหลายนะครับเจ้ารอตโต้นะครับ ทายาทของเบิ้มพันล้าน
จำคอกไหม
นะครับเดี๋ยวตามมาชมในช่วงต่อไปครับ
จำคอกไหม
เอาครับพี่น้องครับไปที่นี่อัปเดตครับสมาชิกตัวที่3ครับตัวนี้ก็โอ้ยาว ครับหางยาวแห้งครับพ่อลำตัวยาวดีสวยขนาดเลยเดี๋ยวให้
ครับผม
พ่อแนะนำครับ
ครับผม
เพิ่นชื่อน้องยังครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้น้องน้ำเพชรครับ
น้องน้ำเพชรครับผมเล่าก่อเพิ่นครับ
ครับผม เราก่อลูกเบิ่มพันล้านครับพอเพิ่นเบิ่มพันล้านแม่ก็อยู่ฟาร์มเขาเจ้าไปขอแบ่งเพิ่นมาครับ
ครับผม
แต่ว่า เป็นควายที่บ่ทันสูงปานใดแต่ว่า ลำโตหางท้ายทุกอย่างดีบัดครับ
ครับ อายุเพิ่นครับพ่อครับ
2 ปี กับ คันมัน2 ปีก็25 26 มื้อนะครับมีใบมีหลอดพร้อม
ครับ ครับผม กับส้นสูงครับ
139บวกครับ
139บวกสิแต่140แล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
139ความสูงเพิ่น ครับความงามครับพ่อจุดเด่นลักษณะเด่นของเพิ่นครับ
ลำโตครับลำโตเพิ่นเป็นควาย ปุยลุยแหม <laughs> เบิ่งอันไหนแล้วอันนั้นงามเด้ครับเป็นควายเบิ่งง่ายแหม
ครับ งาม ครับผม
ก็เลยว่าใส่ให้เพิ่นว่าเป็นน้องน้ำเพชรกันนะว่าสนอก
ครับ
หน้าตาทุกอย่างดีเบิดครับ
หน้าตาสวยครับ
หน้าเขา smooth กัน
ครับพ่อนะ
เป็นควายบ่ใหญ่แต่ว่าหันควายเบิ่งง่าย
ครับ
คันผู้ใดอยากไปได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นี่ก็ ราคาก็จับต้องได้
โอ้ตัวนี้พ่อโชว์ บ่ได้โชว์อย่างเดียวเปิดราคาพร้อมให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาพร้อม
กะพี่น้องมักกะเปิดให้น้ำได้ครับ
ครับ เปิดให้นำได้เลย
เปิดให้น้ำได้
นะครับพ่อจะแจ้งราคาได้เลยป่ะครับพ่อ
ก็ได้ครับ
ครับคุณพ่อแบ่งไว้ที่
สี่ขีดนิดๆดีละ
4 ขีดนะพ่อเนาะ
400,000 กว่า
400,000 กว่าค่อยโทรมาหาคุณพ่อครับมาเบิ่งมาชมตัวจริง
ครับ
นะครับตัวนี้ไว้ยังสนามบ่ผิดหวังครับ
เป็นควายดูดีครับเป็นควายตัวนี้เป็นควายดูดี
ครับ
บ่ว่าท้ายบ่ว่า
ลำโต ครับ
ทุกส่วนครับ
ถ่ายหนาหมักหน้าตัดเลยครับพ่อถ่ายก็ได้
ครับ
ถ่ายหมักหน้าตัดถ่ายหนาถ่ายใหญ่
เป็นควายเบิ่งง่าย
เนี่ยครับพ่อจุดหนึ่งครับ หางเกือบฮอดพื้นเลยครับพ่อ
ครับ
ถือว่าเป็นเสน่ห์ควายงามควายไทยเฮาอีกจุดหนึ่งนะครับพ่อเนาะ
ครับ
ครับต้นหางลำหางความยาวเพิ่นนี่ครับ
ครับ
ความยาวของหางเพิ่น อัตลักษณ์ก็มาดีครับ หลังกว้างครับกระดานหลังดีครับตัวนี้
ครับ
รอผสมนะพอเนาะ
แมน
หลังเป็นสาวครับรออายุจักหน่อย
เป็นสาวแล้ว
จัก 2 ปีครึ่งนะพอเนาะค่อย
ว่า ครับผม
ให้เพิ่นทับเพิ่นผสม
ครับผม
ให้ได้นะครับ เปิดไว้ที่4ขีด4ขีดเท่าไรพ่อไปเที่ยวพี่น้อง
สี่ขีดต้นๆนี่แหละครับต่อรองกันได้
เอา 4 เท่าไร4 44ป่ะ 43 ประมาณนี้นะพ่อเนาะต่อรองกันได้ครับพี่น้องครับ
<laughs> ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ หักแพงกันมาแบ่งกันก็ได้ครับบ่ยาก
ครับ ฝ่าวเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผมแต่ว่าบ่โดนเด้ครับกล้วยตัวนี้โทรมาอยู่หลายคนอยู่
ครับ ครับ
ผมกับบ่ท่านนั่น
โทรมาเบอร์ใดครับพ่อ
ที่ เบอร์ 091
ครับ
863 6428
ครับผม สนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาชมตัวจริงได้
ครับผม
นะครับอยู่ที่ศุภโชคฟาร์มครับบ้านทรายมูล ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นะครับยินดีต้อนรับพี่น้องชาวควายทุกคนเลยนะครับที่มาเยี่ยมมายาม นะครับ รอฟาร์มเราเสร็จกับบ่ทนจะได้อัปเดตนะครับขออนุญาตคุณพ่อ มาถ่ายทำความงาม รูปแบบฟาร์มแล้วก็แม่พันธุ์เฮา กับเกือบ40ตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าเสียมาเบิดทั้งเบิดบ่นะพ่อเนาะ
<laughs> จักเสี่ยวของใส่ๆกำลังติดต่อออกมาอีกครับ
<laughs> หลายครับ ครับผม
ยังขนเข้ามาบ่ท่านได้อยู่
ครับ
จักสิเฮ็ดอีหยังเนี่ยแต่ละมือ
ครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับเพื่อประจำการเลยครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ